ค่ะ
มาแล
หน้าสดนิดนึง้นะคะ
ว
สวัสดีทุกๆคนค่ะ
ล่องหนบ่ ล่องหน
ขอโทษนะคะ หน้าสดไปนิดนึงนี่นาจะมาทำ เรียกอะไร แกงอ่อมสไตล์ไทย and เกาหลีนะคะ นี่ก็กำลังตำเครื่องแกงอยู่นะคะ นี่กำลังตำเครื่องแกงอยู่นะคะ จะมีพริกสดข่าตะไคร้ ใครชอบขิงก็ใส่ขิงลงไปนะคะ ก็จะ มีผักที่จะใช้ก็คือ มะเขือเปราะ แล้วก็เก็บแหนงคะน้ามาได้นิดนึง แล้วก็ ยอด อะไรนะ ยอดของโค อะไรอะ ลูกอะไรอะ ที่เป็นลูกเขียวๆเหมือนลูกฟักอะค่ะ เขาเรียกอะไรอะลืม แล้วก็นี่ปลาค่ะ เดี๋ยวนี้นาจะมาทำนะคะ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วจะโชว์ให้ดู ตอนนี้กำลังโขลกเครื่องแกงอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาใน รูปแบบแบบไหน เคยทำอยู่เกาหลีอร่อยมาก แล้วทีนี้ก็เลยติดใจ ก็เลยจะนำมาทำอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้สูตรเดิมไหม จะได้รสชาติเดิมไหม ตอนนี้นาทำอยู่ที่เกาหลีอร่อยมากค่ะ จะใส่โคจูจังด้วยนะคะ เดี๋ยวมาโขลกเครื่องแกงกันค่ะ นี่อากาศ ครึ้มๆฟ้าครึ้มฝนนะคะ อากาศไม่ค่อย เปิดปลอดโปร่งเท่าไหร่ ก็เลยไม่อยากไปไหน โอกาสดีที่จะทำกับข้าวทานที่บ้านนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอากาศข้างนอกนะคะวันนี้ นี่อากาศข้างนอกค่ะ ดู ไม่ค่อยปลอดโปร่งเท่าไหร่ จะพาชมอากาศข้างนอกก่อนค่ะ นี่ครึ้มไปหมดเลย นะคะคลาวเดินมองอะไรก็ไม่เห็น ค่ะมืดไปหมดเลยดูนี่ท้องฟ้า ดูท้องฟ้าค่ะ มืดไปหมดเลย น้ำทะเลก็มองไม่เห็นเลยครึ้มไปหมดเลย เป็นโอกาสดีที่จะทำกับข้าวทานที่บ้านนะคะ ดูท้องฟ้าสิคะเนี่ย มองไม่เห็นเลย ไม่เห็นเมฆไม่เห็นหมอกเลย มืดไปหมดเลย นะคะ เดี๋ยว หุงข้าวไว้ลืมกด หม้อข้าวเลย ดีนะเดินไปทางนั้นไปเอาขิง นี่น่าจะชอบขิงค่ะ ก็เลยจะใส่ขิงลงไปด้วยนะคะ ข่าตะไคร้ขิง สูตรใครก็สูตรใครนะคะ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ แต่นี่นาชอบ นี่นาก็จะใส่ลงไป เป็นคนที่ชอบกินขิงมาก ขิงกระเทียมเป็นคนชอบกินมาก ก็จะใส่ลงไปตามที่ตัวเองชอบนะคะ ใส่กะปิลงไปนิดนึงนะคะ หลังจากที่ใส่กระเทียมหอมลงไปแล้ว นี่คือหน้าตาน้ำพริกของนิน่านะคะ จะให้ดู <coughs> อ๋อขอโทษที <coughs> ใส่กะปิลงไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่คุสุจังลงไปนะคะ เดี๋ยวนี้น่าจะมาตำใส่กันค่ะคุสุจังกับกะปินะคะ อันนี้คือสูตรของนิน่านะคะ ใครจะ เลียนแบบหรือไม่เลียนแบบก็แล้วแต่นะคะ คือความชอบของแต่ละคน ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือน้ำอะไรอะ น้ำตาลปึกนะคะ หนาก็จะใส่น้ำตาลปึกลงไปด้วย น้ำตาลปึกก็แข็งแข็ง ใส่หมดเลยเหลือหน่อยเดียว <coughs> น้ำตาลปึกนะคะ เนี่ย หนาก็จะใส่น้ำตาลปึกลงไป นี่ค่ะ สูตรใครก็สูตรใครนะคะ อันนี้คือสูตรนิน่าค่ะ ใส่รสดีลงไปนะคะ ปรุงให้เรียบร้อยเลยค่ะ พอลงหม้อแล้วจะได้ไม่ต้องปรุงเพราะว่าถ้าไปปรุงในหม้อแล้วมันไปคนในหม้อมันจะ ป่าจะเละนะคะ พริก ลงไปด้วยนะคะ พริกที่นี่นะตำไว้เป็นน้ำพริกนี่แหละค่ะ เพิ่มความ เผ็ด แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หั่นใบมะกรูดลงไปนะคะ เพื่อความหอม ขี้เกียจออกไปเอาใบมะกรูดสดเอาใบมะกรูดแห้งนี่แหละ หั่นลงไปสัก2ใบนะคะ น่าจะหั่นลงไปสัก2ใบ หอมมาก เดี๋ยวเรามาดูสีน้ำพริกของนี่นะกันนะคะ นี่สีน้ำพริกน่ากินไหมคะ นี่นะคะ ตอนการเตรียมหม้อนะคะ เตรียมหม้อคือนี่นาจะ ใส่ เขาเรียกอะไรอะ มันฝรั่งลงไปนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ปลาเขาติดหม้อ นะคะนี่นาก็จะใส่มันฝรั่งลงไป มันฝรั่งก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วแต่จะชอบนะคะ ผักนะคะ ผัก กะหล่ำ เพื่อเป็นการรองนะคะ รองหม้อไม่ให้ ใส่ตามจำนวนที่ ต้องการนะคะ แล้วแต่ใครจะใส่มากใส่น้อย แต่นี่หนาจะชอบคนกินผักนี่หนาก็จะใส่ลงไปเยอะนิดนึง นะคะ เราใส่ลงไปแล้ว ก็ น้ำปลา น้ำปลาที่เตรียมไว้นะคะ น้ำปลาที่เตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะวางลงไปเลย วางลงไปเลยนะคะ วางลงบนผัก เราจะใส่ผักลงไปเพิ่มนะคะเพราะนี่นาชอบกินผัก นี่คือ มัน นะคะ มันเหลือง ใส่ลงไป แล้วก็พาสลีย์ใส่ลงไปนะคะ ใบมันนี่น่ะจะเอาไว้ใส่ข้างหน้านะคะ ใส่ตอนที่เราจะยกลง ใส่มะเขือเปราะค่ะ นี่น่าจะใส่มะเขือเปราะลงไปนะคะ มะเขือที่นี่นาปลูกแล้วก็นี่นาก็ใส่ช่องฟิตไว้ หั่นเลยตามที่เราต้องการนะคะ พอแล้วค่ะ กินเยอะไปกินคนเดียว หน่อยนะคะนี่นาก็จะใส่ถั่วลงไปด้วย สารพัดผักนะคะทีนี้ กินคนเดียวไม่รู้จะ หมดหรือเปล่า <laughs> โอเค ก็ ผักเยอะมาก ตอนนี้ก็จะเป็น แล้วมีไอ้นี่ด้วยค่ะ ด้วยนะคะนี่น่าจะใส่ผักกระแยงลงไปด้วยนะคะ นี่ การที่ใส่ผักเครื่องลงไปอย่างนี้ เวลาเราทำปลาจะได้ไม่เละนะคะ เราจะได้ไม่ต้องคนนะคะต่อไปก็เป็นการใส่ น้ำพริกลงไปค่ะ ทำยังไงมันถึงจะไม่เลอะ ไม่เป็นไรถือเอา นี่น้ำพริกนะคะนี่คือน้ำพริกที่นี่นาตำ นะก็จะใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดนี้เลย ก็น้ำพริกนี่นาจะตำครั้งต่อครั้ง ค่ะ ใส่ปิดหน้าลงไปเลย ค่ะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยในการที่ ปรุงเครื่อง เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ในหม้อลงไปแล้ว ก็ใส่เครื่องปรุงอย่างนี้นะคะ นี่นะก็จะปิดไฟปิด นี่เลยค่ะ หน้าตาดูน่าทานนะคะ สีสัน สุดท้ายก็ใส่ผักลงปิดหน้าอีกทีหนึ่งแล้วก็ใส่ยอดผักที่เราต้องการนะคะ นี่น่าจะใส่คะน้ากับยอดของอะไรต้นอะไรนะ ต้นที่เป็นลูกเขียวๆอ่ะ จำชื่อไม่ได้ละ ปิดฝานะคะ ปิดฝารอให้เขาสุกนิดหนึ่งนะคะ ยอดโชโก้ที่ใส่ลงไปเมื่อกี้ยอดโชโก้จำไม่ได้สักที เรียบร้อยแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ นี่ก็จะมาเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่นะก็ตักมาใส่จานเรียบร้อย นี่เตรียมจะกินแล้วนะคะ โอเคขอกลับลาเพื่อนๆไปเท่านี้ก่อนนะคะ นี่นะหิวข้าวแล้วจะไปกินข้าวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ